ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เรากำลังจะไปวัดที่สุพรรณ
ไปกันต่อ
นี่เวลา สิบสองนาฬิกาสองนาทีแล้ว
เข้าแยกสุพรรณเรียบร้อย
ไปกันต่อ
ชิดซ้ายเพื่อวิ่งต่อบนถนนบางบัวทองสุพรรณบุรี
นี่เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาที
เข้าจังหวัดสุพรรณเรียบร้อยแล้ว
ไปกันต่อ
เย้
เย้หมูฮะ
ยินดีต้อนรับ สู่จังหวัดสุพรรณ
ตอนนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที
พักกินข้าวแป๊บนึง
ตอนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบหกนาที
เกือบถึงแล้วอีกสามกิโล
ไปกันต่อ
ตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสี่นาที
ถึงแล้วจุดหมายเรา
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายของเราแล้วที่หลวงพ่ออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
จุดเด่นของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปที่สลักด้วยหินนะคะ วิวที่นี่สวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเซียมซียักษ์นะคะ ใหญ่มากทุกคนลองมาเสี่ยงดูนะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ค้ำต้นโพนะคะ เอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ขอโชคขอลาภมาขอกันเยอะๆได้นะคะ
ต่อไปก็จะเป็นวิวนะคะ